เจ็บสุดในชีวิต อุ้มโพสต์คลิปนาทีคลอดน้องดิสนีย์ วินาทีแห่งความสุข ในที่สุดของขวัญที่คุณแม่สุดเซ็กซี่ อุ้ม ลักขณา รอคอยหลังจากเพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดครบอายุ สามสิบหก ปีมาหมาดๆ ก็ได้ออกลืมตามาดูโลกแล้ว เมื่อเจ้าตัวได้ให้กำเนิดลูกสาวน้องดิสนีย์ด้วยวิธีธรรมชาติ เมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ แปด เมษายน ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม
ถ่ายละเอียดไหมล่ะ ฮะ
โดยมีบอลกฤษณะสามีคอยให้กำลังใจอยู่ไม่ห่างโดยหนุ่มบอลได้โพสต์รูปของตัวเองกับภรรยาคนสวยก่อนคลอด
โอ้โห
ระบุข้อความว่าอยู่ๆคุณแม่ปวดท้อง สู้ๆนะ จากนั้นไม่นานนัก คุณพ่อป้ายแดงได้โพสต์ภาพลูกสาวน้องดิสนีย์พร้อมข้อความว่าน้องดิสนีย์คลอดแล้วจ้า
เบ่งมา
มาแบบไม่ตั้งตัว
เพื่อ
เจ็บปุ๊บคลอดปั๊บ คลอดง่ายมากๆครับ ล่าสุดทั้งคุณพ่อบอลและคุณแม่อุ้มได้โพสต์คลิปนาทีชีวิตเป็นคลิปที่คุณแม่อุ้มกำลังคลอดน้องดิสนีย์ เป็นอีกภาพแห่งความประทับใจ พร้อมระบุข้อความว่า เอ บี ซี ดี Family อี พี ยี่สิบสอง คลอดน้องดิสนีย์ อี พี นี้พลีชีพแม่มากสุด เข้าใจคำว่าเจ็บที่สุดในชีวิต และมีความสุขที่สุดในชีวิต ดูแลรักแม่กันให้มากๆนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ